สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ผมครุสอับดุลลาฮิมกันช่องบัง 3 Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำตามคำขอของท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับคือคราวที่แล้วเนี่ยผมทำคลิปสอนลงtexture pack แล้วใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มาขอผมนะครับเขาพูดผิดนะครับเขาจะเอา resource pack นะครับแต่เขาพูดเป็น texture pack นะผมก็เลยต้องมาทำคลิปให้ใหม่อีกอันหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรนะครับก็คือทำได้ โอเคก็ resource pack นี้ที่ผมจะมาแจกนะครับแล้วก็ทั้งแจกแล้วก็สอนลงเลยนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่แบบ resource pack ที่สวยงามนะเป็น resource pack แบบ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันดีกว่ามันพูดลำบากนะครับโอเคก็ขั้นแรกให้คุณไปตรงคำอธิบายใต้ล่างคลิปนะครับแล้วกดไปตรงลิงก์ผมจะเขียนว่า โหลด resource pack นี้นะครับลิงก์นะชื่อลิงก์จะเขียนนี้แล้วก็กดไปตรงลิงก์สีฟ้านะมันก็จะเด้งไปที่หน้านี้นะครับ นี่นะครับมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับหน้าเว็บดาวน์โหลด MediaFire นะครับตรงนี้ นี่นะครับ โอเค เรากดตรงรูปลูกศรชี้ลงตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ มันก็จะทำการโหลดนะครับ โหลดหรือยังโอเคกดไปต่อนะครับ ต่อไปต่อไปผู้ผิด อนุญาต นะครับมันก็จะเริ่มดาวน์โหลดโอเคดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับ คุณจะกดตรงว่าคุณจะกดคำว่าเปิดนะครับหรือคุณจะกดตรงคำว่าดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ตรงนี้ก็ได้นะครับซึ่งผมจะกดคำว่าเปิดนะปึ๊บ แป๊บนึงนะครับ อ้าวกดเปิดดิ พอเรากดเปิดนะครับจริงๆเนี่ยเวลาคุณกดเปิดถ้าเกิดคุณเปิดครั้งแรกนะครับมันจะ ถามว่าคุณจะเปิดด้วยแอปอะไรนะให้คุณกดเลือกมาที่ Minecraft นะมันจะมีสมมติมันจะมีไอคอนเรียงกันนะมี เนี่ยมี3อันเรียงกันเงี้ยให้คุณหาอันที่เป็นรูป Minecraft แล้วก็กดตรง Minecraft มันก็จะเด้งเข้ามาในเกม Minecraft แบบผมนะครับแล้วมันจะเอา add-on ลงมาให้เสร็จสรรพเลยนะครับก็คือ เป็นการลง add-on รูปแบบที่1นะครับจริงๆมันจะมีรูปแบบที่2คือต้องใช้แอปแตกไฟล์ช่วยนะอันนี้จะเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุดแล้วนะมีแค่ ตัวไฟล์ resource pack เมื่อกี้เราโหลดมากับ Minecraft แล้วกดเปิดตรงรูป Minecraft มันก็จะเด้งเข้ามาเลยนะครับแต่อันนี้คือผมกดเปิดหลายรอบแล้วไงมันก็เลยไม่ต้องให้ผมกดอนุญาตตรง Minecraft แล้วก็คือมันรู้แล้วแหละว่าผมจะกดตรง Minecraft นะมันก็เลยไม่ต้องกดให้มันก็กดให้เลยอัตโนมัติก็คือกดเปิดปุ๊บมันก็เด้งเข้ามาเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคุณคุณเปิดครั้งแรกคุณก็อย่าลืมกดตรงรูป Minecraft ด้วยนะครับ แล้วนะก็คือเดี๋ยวจะเห็นเลยนะว่าเรากดเปิดนี่ก็จะเห็นเลยว่ามันมีขึ้นว่าให้เราเลือก Minecraft นี้ก็เลือก Minecraft ไปนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอให้มันเข้านะครับ นี่นะมันจะเขียนว่า import อะไรตรงนี้นะครับเห็นปะ นี่รอแป๊บนึงนะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปหน้าปก add-on ขึ้นมานี่ import สีดำแบบนี้ อะไรเนี่ยอ๋ออัปเดต Minecraft มั้ง นี่นะมันก็จะมีเป็นรูปหน้าปก add-on ขึ้นมาตรงนี้ไหมสีน้ำเงินเงินอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับก็กด play ไปนะครับ คุณจะเข้าไปใส่ใน world โดยการกดตรงตุ่มตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะสร้าง world ใหม่ไปแล้วกันนะ create new world แล้วก็ ตรงชื่อ world จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะซึ่งผมจะใส่ไปแล้วกัน รอมันเข้าก่อนนะครับ ชื่อ world ตรงนี้ ผมใส่อะไรดี ใส่มั่วๆแล้วกัน คือที่ผมใส่มั่วๆไม่ใช่นะผมจะได้จำได้ว่าโอเค world นี้คือแบบมันไม่ใช่ world ธรรมดานะอะไรอย่างงี้มันจะทำให้ผมจำสลับนะครับก็ ใส่ชื่อ world ไว้จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะผมก็จะปรับเป็น creative นะครับตรงนี้ปรับเป็น creative normal เหมือนเดิมแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นแบบโล่งเอ้ยไม่ต้องโล่งหรอก เป็นแบบนี้นี่แหละ seed ผมจะใส่เป็น MCPE อันนี้คือ seed ของ map นะใครจะใส่ตามก็ได้ไม่ใส่ตามก็ได้มันเหมือนกันนะฮะโชว์พิกัดด้วยแล้วกันตายแล้วเกิดทันที ตรงนี้นับจำเป็นนะ experiment ตรงนี้มันจะมี5อันนะของภาค 1.17 จะมี5อันให้คุณเปิดหมดเลย 1 2 3 4 5นี่นะครับตรงนี้เปิดให้หมดนะนี่นะเนี่ยตรงนี้เปิดให้หมด โอเค ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เลื่อนมาตรงนี้ป่ะที่ผมเลื่อนตอนนี้ กดไปตรง resource pack นะครับ กดตรงบวกตรง my pack ตรงนี้มันจะเขียนว่า my pack นะปึ๊บ แล้วก็เลือกอันบนสุดนะครับตรงนี้ อันอื่นไม่ต้องสนใจนะคือเอาจริงถ้าเกิดใครเปิดครั้งแรกมันจะมีแค่นี้อันเดียวนะแต่อันอื่นจะไม่มีนี่ผมโหลดหลายรอบไม่มี กดตรงนี้ไปนะที่ผมกดค้างไปสีเขียวๆนะปึ๊บ มันก็จะเด้งเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นปะแล้วมันก็จะ เข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีจุดสีเขียวเห็นไหมถ้ามีจุดสีเขียวแสดงว่าใช้ได้นะครับนี่ตรงนี้เห็นปะ ส่วนตรง behavior pack ไม่มีนะครับมันเข้ามาแค่ resource pack นะครับเห็นปะ ประมาณนี้ โอเคก็ใส่เรียบร้อยแล้วก็กด create ไปได้เลยนะครับ แล้วทีนี้เราก็รอให้มันเข้านะเพิ่งผมจะขอตัดคลิปไปตอนที่มันใกล้เข้าเลยแล้วกันนะเพื่อความประหยัดเวลานะครับ ตอนเข้ากันเลยครับ โอเคฮะตอนนี้มันก็ใกล้เข้าแล้วนะครับมัน generate world แล้วนะครับ
Loading resource pack ใช่ไหม
ใช่มันโหลดคือผมอยากจะให้เห็นตอนเข้านะว่าโอเคผมไม่ได้ไปใส่อะไรแต่งเติมนะผมใส่อย่างนี้จริงๆนะครับ โอเคตอนนี้ loading อยู่นะครับจะเข้าแล้ว เฮ้ย โอเคครับดูตรงนี้ไว้นะครับ บนนี้
มันจะไม่มีอะไรนะ
อ้าว มันบั๊กเหรอครับ เฮ้ย resource pack บั๊กเหรอ อ๋อคุณต้องปรับเป็น survival ก่อนนะตอนนี้ผมอยู่ใน creative ใช่ไหมมันไม่ขึ้นนะปรับเป็น survival นะครับ เพราะใน creative เราไม่มีหลอดอาหารไม่มีหลอดเลือดไม่มีหลอดอะไรเลยไงมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับปรับเป็น survival นะครับ เฮ้ยเงียบๆกันหน่อยน้องๆนี่เล่นอะไรกันดังจังเลยโอ้โห คนเราจะ cast เกมนะครับผมก็ลืมไปว่าต้องปรับเป็น survival ก่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ดู ปรับเป็น survival นะครับ
แล้วมันก็จะเกิดอาการครับ
นี่นะอ๋อมันไม่ได้ไปขึ้นตรงหัวหรอมันเปลี่ยนตรงนี้แทน
ไม่คุณต้องกดเข้าไป inventory มันก็จะไม่มีนะ
ให้มันไม่มีมันขึ้นตรงเลือดแทนแต่ก็โอเคใช้ได้นะถือว่าเป็นการสอนลงนะ
เฮ้ยเหมือนไอ้ตรงที่เป้าเนี่ยตรงนี้เนี่ยตรงมันยังไม่จับ
เพราะว่าผมดำน้ำมันจะมีอะไรเพิ่มไหมเดี๋ยวเราลองดูดิ อ๋อมันไม่เหมือนที่ผมคิดนะแต่ก็โอเคถือว่าใช้ได้ ผมคง อ๋อมันแค่เปลี่ยน texture ของเลือดอะไรอย่างนี้นะผมเข้าใจผิดนะ โอเค วันนี้ก็ใครที่ชอบนะแบบนี้มันจะเหมือนแบบยังไงมันเหมือนในพวกเกมหมอพวกอะไรเงี้ยมันจะแบบเปลี่ยนจากหัวใจแบบนี้ก็ถือว่าเท่ไปอีกแบบนึงนะใครชอบก็สามารถโหลดได้นะ เดี๋ยวเราสามารถใส่เกราะได้นะผมจะลองใส่เกราะให้ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเสียงดังกันดิ ผมขอลองใส่เกราะนะดูดิมันจะมีหลอดอะไรเพิ่มขึ้นไหม ใส่เป็น netherite ไปเลย อันนี้มีน้องทะเลาะกันอยู่นะครับก็ไม่ต้องสนใจเนาะ ใส่โล่ด้วยอะโอเคเดี๋ยวเราลองดูนะว่ามันจะมีหลอดอะไรเพิ่มขึ้นไหม มันจะเพิ่มหลอดสีขาวขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ดีอีกแบบนึงนะนี่ก็คือหลอดทั้งหมดที่มันจะขึ้นนะก็ผมเป็นการเปลี่ยน texture ของหลอดเลือดหลอดอาหารหลอดลมหายใจอะไรอย่างนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับก็บวกสอนลงแล้วก็สอนแจกแน่นอนนี้ด้วยใครชอบก็สามารถไปใส่กันได้นะโอเคก็คลิปนี้ก็จบเพียงนี้แล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับนี่โอ้ยโอเคคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ